สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งตอนของพอพวิตนะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการสังเกตภาษากายนะครับเนื่องจากภาษากายเนี่ยมันบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับผมมากกว่าเพียงแค่คําพูดนะครับซึ่งไอ้ตรงภาษากายนี่แหละนะครับผมเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับในการเรียนรู้นะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของการที่เราเนี่ยเข้าไปฟังในชั้นเรียนนะครับผมเวลาที่ครูเขาสอนนะครับครูเขาก ก็จะมีทางพูดใช่ไหมครับอธิบายแล้วก็ การแสดงกริยาท่าทางนะครับภาษากายต่างๆนะครับผมเช่นเรื่องของการใช้มือใช่ไหมครับการแสดงสีหน้านะครับเรื่องของน้ำเสียงนะครับอะไรต่างๆแบบนี้ซึ่งเราครับสามารถใช้ประโยชน์ครับสังเกตจากภาษากายของครูผู้สอนของเราได้นะครับผมเพื่อช่วยให้เราได้รู้ว่าไอเนื้อหาตรงไหนนะครับมีความสําคัญมากนะครับหรือเนื้อหาตรงไหนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกสอบนะครับผมเราก็สามารถดูได้นะครับผมซึ่ง ในวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอนะครับผมเ,เราจะมาวิเคราะห์วิดีโอนี้กันนะครับว่าวิดีโอที่ครูผู้สอนเนี่ยเขาสอนเนี่ยนะครับผมตรงไหนที่มีแนวโน้มน่าจะเป็นเรื่องสาคัญหรือว่าเป็นเรื่องที่มีแนวโน้มน่าจะออกสอบมากนะครับเราก็สามารถสังเกตดูได้จากภาษากายนะครับซึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิดีโอนะครับเป็นตัวอย่างวิดีโอของช่อง y t u t u นะครับผม CU Channel นะครับของโรงเรียนเตรียมจุฬานะครับผมในวิชาประวัติศาสตร์ไทยเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พร้อมกันนะว่ากริยาท่าทางนะครับของครูผู้สอนนะครับภาษากายจะบอก อะไรกับเราได้บ้านครับช่วยให้เราเรียนได้เก่งขึ้นได้ยังไงนะครับประหยัดพลังงานนะครับเหนื่อยน้อยลงในการเรียนได้ยังไงเวลาที่เราเข้าไปเรียนในชั้นเรียนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับอ่ะนะครับผมอันนี้เป็นวิดีโอนะครับของช่อง CU Radio Channel นะครับเป็นของโรงเรียนเตรียมจุฬานะครับผมซึ่งอันนี้เป็นวิดีโอนะครับสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะครับผมซึ่ง วิดีโอเนี่ยมันยาวเนาะผมก็เลยเดี๋ยวจะเอาตอนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสมัยรัชกาลที่ห้านะครับผมเอามานะครับเอามาวิเคราะห์ท่าทางภาษากายนะครับของครูผู้สอนนะครับซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยครูผู้สอนคืออาจารย์ดรกนกจันทรานะครับผมถ้าอ่านไม่ผิดนะนะครับผมสอนประวัติศาสตร์นะครับผมเดี๋ยวผมยกตอนสมัยรห้านะครับเอามาวิเคราะห์เนาะเราจะเป็นยังไงนะครับภาษากายจะบอกอะไรได้บ้างนะครับผมเกี่ยวกับ ความสําคัญของเนื้อหาหรือว่าอันไหนมีแนวโน้มน่าจะออกสอบนะครับและอะไรอย่างอื่นได้อีกนะครับผมช่วยเราเรียนยได้เก่งขึ้นได้ไงเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ตามไปด้วยนะพวกเราก็ลองดูตามไปด้วยนะครับผมเนาะวิเคราะห์ตามผมกันไปด้วยนะเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาดื่มน้ําพิพัฒน์สตยาด้วยเนาะอ่ะพอเข้าสู่สมัยรชัชกาลที่5า้ารัชกาลที่5้าสม ลืมบอกไปนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อท oh ี่จะดูภาษากายนะครับของครูผู้สอนเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับอันดับแรกเลยนะเราต้องประเมินก่อนว่านิสัยนะครับลักษณะท่าทางภาษากายปกติของคนคนนั้นเนี่ยของครูผู้สอนคนนั้นนะครับผมเป็นยังไงก่อนเนาะและภาษากายอนไหนนะครับที่ดูแตกต่างจากปกติของคนคนนั้นเนี่ยอันนั้นเน่เราจะมาสังเกตกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูภาษากายนะครับของอาจารย์กหนกก่อนอ่ะคร่าวๆไปเบนึงนะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม มากเพราะว่าเป็นการปฏิรูปประเทศทั้งแผ่นดินเลยที่เรียกว่าทั้งแผ่นดินเพราะว่าท่านลืมหมดเลยตั้งแต่การปกครองส่วนกลางส่วนภูมิภาคและก็ส่วนท้องถิ่นครับอ่านะครับผมถ้าที่ดูเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับเ,เราสังเกตภาษากายพื้นฐานของอาจารย์กนกคนนี้เขาก่อน,นครับเดี๋ยวเดียวเอาเว่าอาจารย์ เรียกว่าครูคนนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราเราไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะครับของครูคนนี้ก่อนนะครับก็คือเ,อเวลาเขาพูดนะครับเขาพูดค่อนข้างจะเป็นกันเองนะถ้าถามผมนะครับเพราะว่าอาจารย์บางคนเนี่ยเขาจะพูดแบบเสียงค่อนข้างจะเอ่อแบบไงไม่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์มากนะครับเหมือนกับบางคนเนี่ยอาจจะตื่นตื่นห้องนะครับตื่นห้องเรียนหรือว่าแบบ เรียกว่าอะไรตื่นหน้ากล้องเนาะเพราะว่าอาจารย์บางคนเขาเขาถ่ายหน้ากล้องนะครับถ้าเราบางคนเรียนออนไลน์กันอยู่นะครับก็จะต้องถ่ายหน้ากล้องนะครับผมหลายๆคนก็จะตื่นกล้องก็จะเกรงนะครับผมแต่ครูคนนี้นะครับในวิดีโอเนี่ยก็คือเขาค่อนข้างเป็นกันเองนะครับแล้วก็พูดเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้ชาบมาเนะแล้วก็ค่อนข้างเร็วด้วยนิดนึงนะครับเท่าที่สังเกตเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าจะมีภาษากายไหนที่ครูคนนี้เขา ดูท่าทางม,มันแปลกจากปกติของเขานะครับอันนั้นเนี่ยเราสังเกตแล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับผมว่ามันจะเป็นเนื้อหาที่สําคัญมากน้อยยังไงนะครับนะเหตุผลสําคัญที่ทํานรักาลที่5ต้องทําการปรับปรุงประเทศปฏิรูปทั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงของที่ชาติตัวอ่ะ,อะนะครับผมเราจะสังเกตจากครูคนนี้ได้นะครับว่าเขาพยายามทามืออะไรบางอย่างนะครับเหมือนกับเน้นอะไรบางอย่างเนี่ยออกมานะครับแลกษ้ะนี้คือการแบบ พยายามเค้นออกมาอย่างหนึ่งก็คือ hey. คุณครูคนนี้เขาจะบอกว่า้เรื่องที <Maple> yeah, ่เขากําลังพูดอยู่นี้มีความค่อนข้างสําคัญอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเขาก็เลยพยายามแสดงออกมาแสดงท่าทางออกมาเพื่อช่วยนะครับในการอธิบายด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเน้นในเรื่องของความสําคัญของเนื้อหาที่เขากําลังพูดด้วยเหมือนกันนะครับแสดงว่าส่วนที่เขากาลังพูดเนี่ยค่อนข้างสําคัญนะครับผมมีแนวโน้มในการสอบนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ันตกกาลังจะมาหาเงอนขึ้นครับรัฐที่จักรวรรดิยมจําได้ไหมครั้งที่แล้วอ่านะครับแล้วใครสังเกตเมื่อกี้เขาก้มหน้านิดนึงนะครับแล้วก็กวาดสายตาไปเหมือนกับดูแบบนักเรียนที่อยู่ข้างหน้านิดนึงนะครับแสดงว่าอันนี้เนี่ยเขาต้องการนะครับผมให้นักเรียนนะครับผมที่ฟังก็อยู่เนี่ยใส่ใจตัวเขาใส่ใจเรื่องที่เขากําลังพูดนะครับผมอ่ะก็เป็นการเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องที่กําลังพูดเนี่ยนะครับมีความสําคัญนะครับผมมีแนวโน้มอ,ออกสอบสูงนะ ได้เข้ามาหาเมืองขึ้นเช่นกันครับมีการใช้มือช่วยแล้วจริงไหมนะครับผมเหตุผลหนึ่งที่ตะวันตกเข้ามาที่จะหาเมืองขึ้นแถวอันนั้คมแถวโลกเอเชียคือจะอ้างว่าเขามีภาระของคนผิวขาวไว้นะครับผมอีกแล้วเม,มื่อกี้เหมือนกันนะครับเป็นการเอื้อนนะครับเขามีภาระนะครับผมเป็นการยื่นหน้าเข้ามาแล้วก็เด่งโตกลับนะครับอันนี้เป็นการเน้นย้ําอย่างหนึ่งนะครับผมในเรื่องตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ สําคัญนะครับเป็นเรื่องที่เราควรใส่ใจนะครับผมแมนเบร์เดนว่าเขาเป็นาชาติที่มีอารยธรรมที่จเจริญสูงส่งดังนั้นเนี่ยะนะครับผมถ้าโซนไหนเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าคุณครูคนนี้นะบางครั้งเขาก็หันหน้าแบบเหมือนเหมือนไปหันหน้าออกไปข้างๆใช่ไหมครับหันหน้าออกไปหากระดาเนเงี้ยแสดงว่าส่วนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะเน้นมากนะครับเขาแค่แบบ พูดขึ้นมาเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักความสําคัญของเนื้อหาตรงนั้นนะครับที่เขาไม่ได้มองจ้องตามามาทางเราเนี่ยครับเขามองออกไปด้านข้างหรือมองหันก็ะด้อะไรอย่างนี้บ้างนะครับแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีความสําคัญอะไรมากเป็นพิเศษนะครับผมเนาะเราก็อาจจะไม่ไม,ไม่ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากก็ได้ครับแล้วก็ฟังเฉยๆได้เนาะ <c oughs> เขาก็จะให,ให้ยอมให้ขอให้เราเนี่ยเป็นเมือนขึ้นของเขาแล้วเขาก็จะเอาหน้าที่ความเจริญเนี่ยมาให้แล้วรักกาลที่5ต้องพยายามทําให้ประเทศทันสมัยครับอีกแล้วครับเมื่อกี้มีการพังงบหัวใช่ไหมครับอ,อันนี้ก็เป็นการเน้นย้ําอย่างหนึ่งนะครับก็บอกทันสมัยนะครับแสดงว่าอันนี้เป็นเป็นคีย์เวิร์ดนะครับคีย์เวิร์ดนะเป็นสิ่งที่ครูคนนี้เนี่ยเขาอยากจะเน้นย้ำนะครับผมทันสมัยและปฏิรูปให้มันพร้อมที่จะรับสู่การเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าในสมัยรัชกาลที่5นะครับก็จะมีเหล่าบรรญาสยามหนุ่มที่ท่านส่งพวกส่งไปเรียนเมืองนอกเนี่ยกลับมาแล้วก็ได้มาขอเสนอสรัชกาลที่5เนี่ยเปลี่ยนแปลงการปกครองใน,ในระยะแรกคือขอให้ประเทศไทย,ยรัฐธรรมนูญแล้วก็ขอให้พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะคันกลุ่มกลุ่มนี้เขาเสนอเอกสารไปยังรัชกาลที่5ชื่อว่าคำกับบังคมทูลรอศ103ครับแต่รัชกาลที่5ทรงเห็นว่าประเทศไทย นะครับผมมีมีช่วงหนึ่งที่เขาพูดรอสอนนึศู 03, นย์ะครับอันนี้คือเข้ามาอนกับพยักหน้าพงกหัวนิดหน่อยใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นาภาษากายส่วนหนึ่งนะครับในการเน้นย้ำนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยสำคัญนะครับผมยังไม่พร้อมในยุคนั้นนะดังนั้นขอปรับประเทศท่านสมัยก่อนเพราะเรายังเป็นเมียงวังทางนาอันั้นท่านก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีละอยะ่าง เมื่อกี้ได้ยินไหมครับเวียงวงังคังนานะครับตรงนี้เนี่ยมัน,ม,นมันเหมือนมีการเว้นช่วงนะครับจากคําพูดปกติของเขาิดหนึ่งคือคาพูดปกติเขาพูดค่อนข้างจะเร็วนะแต่พอมาถึงเวียงวงังคังนาตรงนี้มันเหมือนกับมีการเว้นนิดหนึ่งนะครับแสดงว่าไอ้การปกครองเวียงวังคังนาตรงนี้เนี่ยมีความสําคัญนะครับค่อนข้างสําคัญมาจากปกตินิดหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้สําคัญมากเท่ากับอันที่เขาพยายามเน้นช้ามากหรือว่าพยายามใส่อารมณ์ใส่ภาษากายมากเป็นพิเศษนะครับผม แต่ก่อนจะเป็นแปลงท่านทํา4อย่างก่อนในช่วงอ่านะครับผมมีการชูนิวด้วยนะครับอันไหนก็แล้วแต่นะครับที่คนนะครับหรือครูผู้สอนพยายามใช้มือช่วยอธิบายเยอะเนี่ยแสดงว่านั้นก็อนข้างสำคัญนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณครูกระหนกนะครับคุณครูคนที่สอนอยู่คนนี้เขาก็ชูนิ้วขึ้นชูนิ้วมือขึ้นมาใช่ไหมแสดงว่าไอส้สเนี่ยมันมีความสําคัญนะครับผมแรก ท่านทาอะไรบ้างหนึ่งเลยท่านต้องตั้งที่ปรึกษาส่วนตัวก่อนครับที่ปรึกษาส่วนพระองค์เขาจะเรียกว่า,อ,าองค์ขมนตรีสภาเป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ครับปรึกษางานในราชสำนักเนาะอ่าอันที่สองคือตั้งที่ปรึกษาราชการแผ่นดินอันนี้คือ รัชการแผ่นดินมีการใช้มือเน้นย้ำนะครับผมอ่าแสดงว่าตรงนี้อาจจะสําคัญนะครับแต่แค่คําว่าองค์คมนตรีเฉยเนี่ยตรงที่คุณครูเขาอธิบายคำว่าองค์คมนตรีนะครับอ่าตอนที่ครูเนี่ยเขาเขียนคำว่าองค์คมนตรีนะครับเขาหันหลังแล้วก็ไปเขียนบนกระดาษใช่ไหมนะครับแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยความสําคัญนะครับน้าหนักของคำคำว่าองค์คมนตรีสภาเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับครูเขาเลยหันไปเขียนบนกระดาษ แต่ตรงที่จะอธิบายนะครับผมตอนที่เขาเนี่ยพยายามใช้มือใช้นิ้วเนี่ยจิกแล้วก็ชี้ย้ําอย่างนี้เนี่ยต,ตรงนั้นนะครับจะสําคัญกว่าคําว่าองค์คมนตรีสภานะครับผมอันนี้เราจะสังเกตได้นะคือออกกฎหมายเลยตั้งมาพื่ออกกฎหมายเลยคือรัฐมนตรีสภาตั้งสองสภาครับเพื่อปรึกษางานนะครับและก็สิ่งที่ท่านทําอีกคือท่านมองว่า แน่นอนก่อนนันนี้เนี่ยคือขุนนางมีอำนาจเยอะมากแล้วนี่น,น,นะกษัตริย์จะต้องมีอำนาจมากขึ้นที่ผ่านมาคือการเก็บภาษีนั้นไม่ได้เป็นระบบและเงินเหล่านี้เนี่ยได้ตกไปบรรดาเจ้าเมืองครับมีระบบกินเมืองเกิดขึ้นอันการเก็บภาษีที่ แล้วก็เราจะสังเกตนะครับได้ว่าอันไหนเนี่ยที่ครูเขาพยายามยืนหันนะครับหันหน้านะครับแล้วก็สบตามมากับตรงตรงกล้องนะคือหันมาหาเราเนี่ยอันนั้นเนี่ยครูเขาพยายามจะให้เราเนี่ยนะครับผมใส่ใจเป็นพิเศษนะครับไปตรงนั้นเนี่ยเราก็ควรจะใส่ใจนะครับผมแต่ตรงไหนที่ครูเขาหันหน้าออกจากกล้องนะครับหันหันไปหาข้างข้างบางอันนั้นก็จะมีความสําคัญของเนื้อหาเนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่ไม่มากเนาะ ที่หย่อนยานในยุคนั้นที่ผ่านมารัชกาลที่ห้าก็เลยจัดระบบภาษีใหม่เลยตั้งหอหอนแต่เมื่อกี้เนี่ยจัดระบบอนนะไรอันนั้นนะครับอันนั้นอาจจะไม่ได้ต้องการเน้นย้ำนะครับอันนั้นครูข้า,าจะนึกคำไม่ออกนะครับบางทีเราก็ต้องสังเกตด้วยเหมือนกันนะครับผมรางครั้งเนี่ยการใช้ภาษากายช่วยมันก็ช่วยนะครับคนที่ใช้ภาษากายเนี่ยนึกอะไรบางอย่างออกมานะครับผมไม่ได้ต้องการจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเหรอกนะครับอันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับผมเนาะ เึื่องชื่อว่าหอรัศด,ดากรพิพัฒน์นะสร้างหอรัศด,ดากรพิพัฒน์นะฮะเพื่ออะไรต่อเพื่อเก็บภาษีจากนี้ไปเนี่ยรัฐก็เป็นคนเก็บภาษีและเก็บตังค์ส่วนหนึ่งไว้สําหรับพระคลังทั้งที่เพื่อเป็นเงินทรัพย์สินของส่วนพระองค์ในการพัฒนาประเทศนะครับและก็อันที่4คือออกพรบพิกัดกเกษียณอายุลูกทาลูกไทยครับก็ค,คือให้คนไทยให้ลูกทาที่เกิดในปีที่เราห้าขึ้นของราชครับได้รับความเป็นไทยเมื่ออายุครบ21ปีนะ ท่านกระบวนการเลือกทาทของท่านก็จะทําแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเสียงตรงนี้เหมือนเหมือนมีการเอื้อนนะครับนิดนึงนะครับผมแสดงว่าไอ้อันนี้นะครับค่อนข้างจะสาคัญนะครับครูเขาอยากจะเน้นนะครับผมว่ากระบวนการค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีนะครับผมเป็นการเน้นนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นต้นท่านตั้งสี่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็จะเริ่มลุยเรื่องประเทศละท่าน ทำให้ทันสมัยจากส่วนกลางเนี่ยเดิมเราเป็นเวียงวังทางนาใช่ไหมอันนายุคนี้ก็ตั้งเป็นกระทรวงยกเลิกจตุสดมและเปลี่ยนเป็นกระทรวงครับซึ่งกระทรวงมีทั้งหมด12กระทรวงซึ่งตอนหลังยุบเหลือแค่สิกระทรวงเนาะยุบกระทรวงมูลนิธิการไปกระทรวงวังยุบกระทรวงยุทธนาธิการเป็นกระทรวงกลราโหมเพราะดูแลเรื่องฐานเหมือนกันแต่ละกระทรวงมีเฮดคือเสนาบดีถ้าปัจจุบันก็คือรัฐมนตรีนั่นเองครับอ่านะครับ ไอ้ตรงที่เขาว่าถ้าปัจจุบันก็คือรัฐมนตรีนะครับมีการพงงหัวแล้วก็เสียงนะครับผมอ,อยู่ในระดับที่เรียกอะไรมีโทนเสียงที่แปลกกว่าปกตินิดนึงนะครับแสดงว่าตรงนี้เนี่ยก็สําคัญนะก็คือเขาเปลี่ยนจากอ,าอะไรนะลืมเปลี่ยนเป็นรัฐมนตรีนั่นเองนะครับเปลี่ยนระบบการปกครองเนาะก็ค,คือเขาค,คือครูเขาจะเน้นนะครับตรงนี้การตั้งเสนาบดีสภา,าปัจจุบันก็คือคณะรัฐมนตรีเนาะอย่างนี้เป็นต้นแน่นอนมาตั้งกระทรวงปุ๊บ ท่านต้องการคนมาทํางานดังนั้นเนี่ยต้องมีค่าราชการอ่ามีทํามือด้วยนะครับต้องมีค่าราชการครับเป็นการเน้นย้ําอย่างหนึ่งนะครับแสดงว่าตรงนี้สําคัญนะครับและเน้นด้วยเน้นมากๆด้วยนะครับผมอันสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากสมัยรัชกาลที่5คือต้องมีการตั้งโรงเรียนท่านเลยทําการปฏิรูปการศึกษานี่ เพื่อตั้งโรงเรียนซึ่งโรงเรียนยุคแรกนั้นเป็นโรงเรียนที่ให้เหล่าบรรดาพระบรมวงสานวงศ์นะหรือคุนนางในก่อนนะีก็คือมาเรียนเพื่อมาเป็นข้าราชการในกระทรวงครับหัวเรี่ยวหัวแรงในการพัฒนาตั้งการปกครองส่วนกลางนั้นคือกรมพยาดำรงราชานุภาพนะครับ,รบกรมพยาดำรงราชานุภาพนะครับผมมีนิดหนึ่งที่ตรงภาพเนี่ยเขาคุณครูเขาพยายามเน้นเสียงตรงนั้นนิดหนึ่งนะครับก็แสดงว่าอาจจะสําคัญนะครับผม เป็นผู้ช่วยของรัชก,การที่5ส่วนถ้าเป็นช่วยในเรื่องของกฎหมายก็คือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ซึ่งเป็นบิดากฎหมายไทยอ่านะครับผมบิดาหแห่งกฎหมายไทยนะครับผมอันนี้สําคัญอีกแล้วนะครับกรมหลวงราชอะไรไดิเรกฤทธิ์ม <laughs> ่ผมฟังไม่ทันนะครับโอเคแสดงว่ากรมหลวงท่านนี้เนี่ยนะครับสำคัญนะครับเป็นบิดาหแห่งการศึกษาไทยนะครับผมผมจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้มันอาจารย์ครูเขาพูดเร็ว <laughs> นะครับผมอ่ะก็ เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยววีโอมันจะกินเวลานานมากไปนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นนะครับตรงไหนที่คุณครูนะครับที่เราสังเกตจากภาษากายแล้วเนี่ยคุณครูเขาต้องการเน้นย้ำนะครับผมมากกว่าปกติทั่วไปนะครับผมหรือบางบางทีเนี่ยเขอ,อช่วงช่วงหนึ่งนะครับมันเน้นย้ำมากเลยไอ้ที่เน้นย้ำมากๆนี่แหละครับอันนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะสําคัญมากนะครับแล้วก็อาจจะออกสอบด้วยนะครับเนาะ เอาละหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็เป็นตัวอย่างการวิเคราะห์ภาษากายนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยเลือกที่จะรับฟังนะครับว่าตรงไหนสําคัญมากเป็นพิเศษแล้วก็มีแนวโน้มที่จะออกสอบนะครับผมก็พวกเราคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมก็ลองคอมเมนต์นะครับเข้ามาได้เนาะคลิปนี้ผมก็จบไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเรามาเก่งขึ้นไปด้วยกันครับสวัสดีครับ